รีโนเวทบ้านใหม่ควรกำจัดปลวกหรือไม่ ปกติบ้านที่นำมารีโนเวทจะเป็นบ้านเก่าหรือบ้านร้าง จึงเป็นบ้านที่มีปัญหาอยู่แล้ว ผู้รีโนเวทมักจะไม่พบตัวปัญหาปลวก เนื่องจากปลวกไม่ชอบการรบกวน และหนีลงใต้ดิน ซึ่งปลวกอาจกลับมาสร้างปัญหาให้กับเจ้าของที่มาซื้อใหม่ได้ กำจัดปลวกในช่วงที่รีโนเวทจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีไม่รื้อพื้นกระเบื้อง ช่างจะใช้ดอกคอลลิ่งเจาะให้เป็นรูกลม ใช้สว่านเจาะพื้นคอนกรีตให้เป็นรู และใช้ก้านอัดสารเคมีลงในรูนี้ ทางบริษัทมีอุปกรณ์ในการวัดปริมาณสารเคมี ทำให้ควบคุมปริมาณสารเคมีในแต่ละรูได้ เจ้าหน้าที่จะทำการสเปรย์สารเคมีบนฝ้าทั้งหมดเพื่อทำการกำจัดปลวกที่อยู่บนฝ้า ปักอัดสารเคมีรอบบริเวณตัวอาคาร เพราะหลายครั้งเราพบว่ามีจอมปลวกอาศัยอยู่บริเวณรอบตัวอาคารบ้านลูกค้านั่นเอง เก็บงานสเปรย์สารเคมีตามจุดเสี่ยงบริเวณที่ปลวกสามารถขึ้นได้ทั้งหมด เสร็จงานออกใบรับประกันให้กับผู้รีโนเวทเพื่อให้ผู้รีโนเวทนำใบรับประกันไปให้กับทางเจ้าของใหม่ต่อไป